เจาะตรง หัวจับยึดแน่น มั่นคง ต้องสว่านแท่น THEBOSS กำลังมอเตอร์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ และ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ความเร็วรอบ สองพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที สว่านแท่น ห้า หุน หัวจับดอกสว่าน สิบหก มิลลิเมตร ปรับความเร็วได้ถึง สิบสอง ระดับ และ สี่ หุน หัวจับดอกสว่าน สองถึงสิบสาม มิลลิเมตร ปรับความเร็วได้ถึง ห้า ระดับ มอเตอร์ทองแดงแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรับฐานขึ้นลงได้เยอะ ปรับหมุนได้รอบ ฐานกว้าง วัสดุแข็งแรงทนทาน สามารถปรับระดับความลึกในการเจาะได้ ก้านหมุนใช้งานง่าย สะดวกต่อการใช้งาน เจาะชิ้นงานได้รวดเร็ว ใช้งาน ดี ไอ วาย งานเฟอร์นิเจอร์ก็ใช้ง่าย ใช้งานหนักๆก็เอาอยู่ เจาะได้แม่นยำ เจาะเหล็ก เจาะไม้ อะคริลิก ท่อ พี วี ซี ก็เจาะได้หมดเลย แถมฟรีไปเลย ปากกาจับชิ้นงาน หนึ่ง ชิ้น สนใจสินค้ากดสั่งซื้อมาได้เลยครับ